หั่นละล้างซะก่อน เอามาบาดนี้ เบิ่งเครื่องมันเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งยายนะก็กำกับอยู่ข้างๆ อยู่หั่นน่ะ ขอบย่านผิดสูตรเพิ่น ก็ได้มาควีดนี่นะ นี่มาควีด อันนี้กะทลายหมู ว่าสมองหมูนั่นละ มันเป็นทลายติดน้ำ แล้วก็นี่ละขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กปั่นเป็นก้อนๆ อันนี้กะหัวสิเขือซอย อันนี้กะน้ำใบเบอร์ยะนาง ข้าวเบอนี่นะ นี่ท่านนี่
ตำ แม่นนี่เสือเขาได้ตำได้ต้มไว้
อันนี้ก็
เบอร์ผัก
ต้มเสือ เบอร์ผักโบ้ อันนี้กะแบ่งมาตำแล้ว เพิ่นมีเสือหลายได้สนี้ละ อ่ะ บาดนี้ก็มาตำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกับกล้องก่อน เอามาตำบาดนี้ ตำเลยได้ ตำข้าวเบอนี่นะนี่ ลูกสาวก็ยืนล้างหั่นน่ะ เพิ่นสิเอ็ดผาเนื้อ กำลังจัดแจงเนื้อ ปิ้งปลาแดะตอนให้ยายนะหั่นน่ะ น้องแอมเอามาเบิ่งดูปลาแดะตอนนะ เอา ปลาแดะก็ตอนลงนะพี่น้องเอ้ย เห็นผู้เลอก็จะให้ผู้เฒ่ากินได้มานี่กะ มาบ้าน 2 อาทิตย์พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ไปเอ็ดงานละ ผู้เฒ่าก็อยู่ผู้เดียวอีกบาดนี่ บัดพร้อมกว่านี้พุ้นละ จะมาฮับไปอยู่นำจับเจอ จักหลายบาทเลยละ เอา กำลังเตรียมเครื่อง มานั้นจะมาเบิ่งวิธีปรุงเนาะพี่น้องเนาะ